ในวันที่ หก นี้ครับผมก็เริ่มต้นด้วยการจัดการโครงฝ้าเก่านะครับ ซึ่งเป็นโครงฝ้าทีบาร์นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวฝ้าชั้นบนทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าจะทำเป็นฝ้าฉาบเรียบ และจะเพิ่มความสูงของตัวฝ้าขึ้นไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวห้องเนี่ยดูสูงดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผม แต่สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการจัดการพวกสายไฟเก่านะครับ ตรงนี้ก่อนที่จะตัดสายไฟต่างๆเนี่ยก็ต้องเช็คนะครับในส่วนของสายไฟเดิมด้วยว่ามันมีไฟอยู่หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่มีสายไฟหรือว่าไม่มีไฟนะครับเดินขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้ถูกตัดไปแล้วนะครับ ผมจะตัดสายไฟนะครับที่อยู่บนฝ้านะครับ เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนที่ลงมาที่จุดที่เป็นสวิตช์ไฟหรือว่าเต้ารับเนี่ยตรงนี้ผมก็จะใช้ของเดิมอยู่นะ จะเปลี่ยนแค่ตัวเต้ารับ แล้วก็ตัวสวิตช์ไฟใหม่เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านบนฝ้าเนี่ยผมจะเดินเป็นตัวสายไฟร้อยท่อทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเปลี่ยนระบบเดิมของเขาที่เดินสาย วี เอ เอฟ นะครับ อยู่บนตัวโครงฝ้าเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะอันตรายนะครับ จากนั้นผมก็จะรื้อโครงฝ้าเดิมนะครับ ออกทั้งหมดเลย โดยตรงนี้เขาจะมีตัวลวดนะครับที่ใช้ในการรั้งนะครับ จากตัวโครงหลังคาเนี่ยลงมาหาตัวโครงฝ้าที่เป็นทีบาร์ทั้งหมดนะครับ แต่ตัวลวดเองเนี่ยผมจะไม่ใช้วิธีการตัดเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตัวลวดตัวนี้นะครับ ผมลองเช็คสภาพแล้ว สามารถยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะนำไปใช้งานกับตัวโครงฝ้าฉาบเรียบที่ผมจะทำขึ้นมาได้นะครับ ผมก็จะไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องขึ้นไปมัดตัวลวดกับตัวโครงหลังคาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกโครงที่ผมรื้อออกมานะ อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะ อันนี้ก็คือรื้อแล้วก็เอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ คือบริเวณขอบที่เป็นตัวฉากริมของตัวโครงฝ้าเดิมที่เป็นทีบาร์เนี่ย ผมก็ไม่ได้รื้อออกนะ เพราะผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ยน่าจะนำมาใช้งานนะครับ หรือว่าเป็นแนวเริ่มต้นสำหรับการทำโครงฝ้าฉาบเรียบของผมได้นะ ผมก็เลยจะไม่รื้อตัวฉากริมที่ติดอยู่กับด้านผนังรอบด้านที่ทำโครงฝ้าเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกงานนี้เป็นงานที่สกปรกนะ เพราะว่าตัวโครงฝ้ารวมถึงฝ้าเองที่ผมรื้อเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันจะมีพวกขี้ฝุ่นนะครับ ขี้หนู ขี้จิ้งจกเนี่ยเต็มเยอะมากนะ ถ้าใครจะทำงานนี้ผมแนะนำให้ป้องกันดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตารวมถึงนับจมูกของเรานะครับ ผ้าปิดจมูกต่างๆ รวมถึงแว่นตาเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ด้วย รวมถึงถุงมือด้วยนะครับ
เรามาดูแอร์รุ่นเก่านะครับตั้งแต่
หลังจากที่ผมรื้อมาก็จะมาเจอตัว
สามสิบปีที่แล้วแล้วไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะผมจะรื้อนะ
แอร์เก่านะครับ ตัวนี้เลยนะ ผมถามแฟนเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะย้ายออกไปก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวคอยล์ร้อนนะครับ โดยขโมยออกไป แต่ตัวเนี้ยก็ยังใช้งานได้นะ ถ้าถ้าเรามีคอมเพรสเซอร์อะไรแบบนี้ที่ที่แฟนผมบอกนะ ก่อนที่เขาจะย้ายไปเนี่ยมันยังใช้ได้ ผมก็เลยเอาลงมานะครับ เพื่ออ่าจะทำการปรับปรุงห้องใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เลยเอาลงมาเพื่อเอามาลงมาไว้ก่อนนะครับ ก็ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะว่าคิดว่ามันก็น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแอร์เก่า รุ่นที่ผมดูมันเขียนว่า ซีนิเตอร์ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแอร์อะไรเหมือนกันเมื่อประมาณสักสามสิบปีกว่าที่แล้วนะครับ ในวันนี้นะผมก็พยายามนะครับจัดการในส่วนของ อุปกรณ์ที่มันติดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับฝ้าหรือว่าผนังนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมีการปรับปรุงอันดับแรกๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ฝ้าหรือว่าผนังนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่นเก่านะครับ ที่เขาติดไว้ ซึ่งตรงนี้ผมลองถอดดูนะครับ เวลาถอดออกมาแล้วเนี่ยมันมีน้ำไหลออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยถอดไม่ได้ก็เลยคิดว่าใส่ไว้ก่อนนะ ให้มันอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนที่เรารื้อห้องน้ำนะครับ เพื่อที่จะปูกระเบื้องใหม่เดี๋ยวเราจัดการปิดตัวระบบน้ำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับหลังจากที่ผมรื้อฝ้าออกทั้งหมดก็จะเห็นโครงสร้างหลังคานะครับ โครงสร้างตัวบ้านนะต้องบอกว่ายังดีอยู่เลยนะครับ ตัวหลังคาเองเนี่ยผมลองดูสนิมก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะรื้อหลังคาแล้วก็ทำใส่หลังคาใหม่เนี่ยตรงนี้ผมจะทำการทาสีกันสนิมใหม่ทั้งหมดทั้งหลังด้วยนะครับ จากนั้นนะผมก็จะเอาตัว ตัวสวิตช์ไฟนะครับ หรือว่าตัวบล็อกไฟอันเก่าเนี่ยครับถอดออกมาเพื่อไปเปรียบเทียบที่จะใส่ตัวสวิตช์ไฟหรือว่าเต้ารับต่างๆใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไปเอาไปเปรียบเทียบที่ร้านที่ไทยวัสดุหรือโฮมโปรก็ได้นะเขาจะมีนะครับ เราก็ไปเปรียบเทียบดูว่ารุ่นที่เราจะใช้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรให้มันสามารถใส่แบบเดิมได้นะ เพราะตัวนี้เป็นแบบ บล็อกฝังด้วยนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งของระบบไฟที่บ้านตรงนี้ก็คือเรื่องของตัวสายกาวนะครับ เพราะสายกาวเนี่ยเขาไม่มีที่ตัวพวกปลั๊กไฟนะครับ แต่ว่าเขาจะมีแยกระหว่างจุดที่เป็นจุดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักๆเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องลองพิจารณาว่าจะปรับปรุงอะไรอย่างไงนะเพื่อให้มีตัวระบบกาวอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มาที่วัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะวรมหาวิหารนะครับ หรือว่าวัดพระพุทธชินราชนั่นเองนะเพื่อแวะมาที่งานนะเพราะช่วงนี้เขามีงานด้วยนะครับ ก็มาเดินมาไหว้พระแล้วก็มาเดินเล่นที่งานนะครับ วันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ